เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield ห้า สำหรับสงครามในวันนี้ เราจะมาเป็นเสืออากาศแห่งกองทัพเยอรมันกันนะครับ โดยการขับเครื่องบิน BF หนึ่งศูนย์เก้า G หก สำหรับเจ้าลำนี้บอกเลยว่าความสามารถรอบตัวสูงมากๆนะครับ ยิงฟากฟ้าก็ได้ ยิงภาคพื้นก็ดี อันตรายสุดๆครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดู gameplay ดีกว่าครับว่า gameplay วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะง่ายหรือจะยากนะครับ ก็จัดไปครับ let's go ฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้ว นี่คือเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ ผมเจอการเคลื่อนไหวแล้วว่ะ ชัดเจนเลยว่ามันคือรถ ปล่อยไปก่อน เรียบร้อยฮะ โอเค สังเกตเห็นว่า ping ผม สองร้อยยี่สิบสาม นะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้ มันก็เล่นได้แหละครับ อาจจะมีการยิงผมแล้ว ด้วยปตอหรืออะไรบางอย่าง อันตรายหน่อยฮะ โหเกมเราค่อนข้างจะเป็นรองเลยเนี่ย เข้ามา เราจะแพ้เหรอเนี่ยพระเจ้าช่วย บอกก่อนครับว่านี่คือเซิร์ฟเยอรมันนะครับ อยู่เอเชียไม่ไหวครับ แฮกเกอร์เยอะเกินไปฮะ หนีมาฝั่งยุโรปบ้างดีกว่า หวังว่าคงไม่เจอนะครับผม ซูมไปเจอการเคลื่อนไหวครับ เชอร์แมน เชอร์แมนโดนเต็มๆครับ เจ็ดสิบห้า damage นะ วนกลับไปวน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 เวลากดวนนี่ก็ต้องกดในตัดด้วยครับ skill สองของเรา ใช้ได้แบบไม่จำกัดนะครับ มันจะเพิ่มความไว คือการเล่นเครื่องบินเนี่ยมันจะต้องเป็นวงจรอุบาทครับ โดยเฉพาะลำนี้เราต้องบินยิงวนเติมแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ ต้องขยันหน่อยฮะ วนๆไปเรื่อยครับ วงจรอุบาท อ่า ด้านหน้าซูมแล้วเจอ นี่ไง ทางซ้ายครับ ลำนี้แหละผมมั่นใจว่าชัวร์เลย เอายิง เรียบร้อยครับ ใช่มันด้วย อ่าฮะ คือมันต้องสองชุดครับ ถึงจะเจ๊งแบบสนิทอ่ะ ดอกเดียวคือไม่พังนะครับ ต้องวนกลับมาดอกสอง เอาแล้วนะ มาด่านนี้ต้องยอมรับเลยว่าค่อนข้างจะบินยากหน่อยนะครับ เพราะว่าด่านนี้มีปตอเยอะ รวมถึงรถต่อต้านอากาศยานก็เยอะเหมือนกันนะครับ การบินเข้าลึกเนี่ยอาจจะไม่ส่งผลดีนักนะครับ เราเจอ เป็นทัพอากาศฝ่ายเขา ผมสามารถขับไล่ได้ แต่ไม่สามารถเข้าลึกกว่านี้ได้ มันจะเป็นภัยต่อตัวผมเอง missile พลาดไปดอกสอง เหมือนจะโดนแต่ก็ไม่โดน นั่นไง โดนแล้ววะ ผมว่าไม่โอเคแล้วแหละ โดนแล้วโดนแล้ว เอื้อ ปล่อย smoke ไปก็ไม่ช่วยเลยนะ เอ เอ เกิดมาเพื่อทำลายเครื่องบินโดยเฉพาะ โอ้โหสองเลยเหรอ <laughs> น่ากลัว เอาเป็นว่าผมจะไม่ไล่เขาแล้วกันนะ ผมเห็นแสงออกมาจากจุดนี้ลำไรปืนกลและการกาดไป อ่า พังได้นะครับ แต่ไม่มีอะไรเลย ผมก็ผมเห็นแสงอยู่นะ <laughs> แต่ยิงไปจริงๆไม่มีอะไรเลยครับ ว่างเปล่าซะงั้นพระเจ้าช่วย ผมวืดหรือนี่ ทัพอากาศฝ่ายเราเหมือนจะมีผมแค่ลำเดียวหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เห็นลำอื่นเลยอะ คงจะตกหมดละมั้ง สภาพนี้ ซูม ผมเจอแล้วฮะ เอาปตอของเขาก่อนแล้วกัน damage เข้าเจ็ดสิบครับ บินโฉบ เลี่ยง ฉวัดเฉวียนหน่อย ฝ่ายเขาเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่สองลำเลยนี่หว่าน่ะ ใช่ไหมถ้าผมมองไม่ผิดนะคิดว่าใช่นะครับ ลำขนาดใหญ่แบบนี้มันเอาออกมาเพื่อทำลายรถถังโดยเฉพาะอ่ะ ผมจะไปเอาไอ้เจ้าปตอ นั่นไงเฮ้ยนี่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  เรียบร้อยครับนี่ผมล้านเขาหรือผมช่วยเขาเนี่ย <laughs> งงหมดแล้ว <laughs> แหมจังหวะมันได้พอดีเลยเพื่อนแล้วก็ขอหน่อยละกัน เกมเราเป็นฝ่ายตามก็อยู่แบบตามหนักมากอะ่ะ คือตอนนี้เราเป็นเป้าเดี่ยวบนอากาศนะครับ มีเป้าคู่แล้วอ่ะเพื่อนโดนไล่อยู่ด้วยเพื่อนเองบินลึกเกินไปเพื่อน เพื่อนทิ้งระเบิดนี่มา ซูม ผมเจอการเคลื่อนไหวรถถัง อาการบาดเจ็บมันปล่อยสโมกอ่ะ เจอเลือดไม่บาดเจ็บนี่หว่ามันเลือดมันเต็มด้วยซ้ำนะครับ ผมนี่แหละเดี๋ยวผมจะทำให้มันบาดเจ็บเอง เจอกันเพื่อน มาแล้ว เราต้องขยันเลยครับขยันบินวนบินเข้าบินออกบินวน บรรจุพร้อม อยู่ไหนไม่แน่ใจ ไอ้นี่นี่ ใช่จริงๆด้วย ปิงนี่ไม่เป็นปัญหาเลยนะสำหรับเราอะ เรียกได้ว่า ลื่นๆเลยแหละ ซูมก่อนมองเอาไว้ล่วงหน้าทางซ้ายผมเห็นสอง ซ้ายสองเจอการเคลื่อนไหวครับ ผมมั่นใจว่าผมฮับแท็กได้อยู่นะ ไม่ได้วะครับ ไม่อยากบินลึกเลยว่ะจุด E นี่ไม่อยากเข้าใกล้เลยอะ <laughs> อันตรายโคตรเลย แผนที่มีการ spot เจอตรงจุดดี ดีเหรอดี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 ก็ได้ รอบนี้วนดีบ้างดีคือตรงกลางเลยนะครับ สโล เจอรถถังหนึ่ง รถถังก่อนแล้วกันง่ายดี อุ้ยบินอย่างนี้จะสิบ damage นะ ข้าศึกมันถอยไหม ไม่แน่ใจแม่มีการยิงสวนขึ้นมาด้วย ไม่ธรรมดา ผมว่าผมยิงไอ้ลำเดิมได้นะ ถ้าผมยิงถูกเป้าแล้วก็ ใช่เลยครับ มึงนี่เองเรียบร้อย <laughs> คือนี่แหละครับมันคือวงจรอุบาทครับเราต้องยิงดอกแรกมันไม่พังต้องวนกับดอกสองครับวนเข้าวนออกอยู่เงี้ยมันคือเงื่อนไขครับเราไม่มีของอย่างอื่นที่ทำลายถังเขาได้เลยไง มีแค่นี้แหละก็ต้องทำอย่างนี้แหละคุณผู้ชมครับ เอาละ ไม่เห็นอะไรเลย เจอการเคลื่อนไหวเลยครับ นี่ไง ปล่อยไปก่อนแล้วระยะไกล ไกลได้เอ่อสามสิบห้า damage แบบนี้ชุดต่อไปก็ไม่พังเดี๋ยววะ speed speed เกมเรากระตือรือร้นหน่อยเพื่อน ทัพภาคพื้นดิน ถ้านายกระตือรือร้นได้เนี่ยทัพฟ้าก็ เล่นได้ยาวๆอ่ะ นี่ครับเป้านี้เป้านี้ เรียบร้อย แน่นึกว่าดอกนี้จะไม่พังซะแล้วผมเกือบบินเกอร์แล้วไหมล่ะ แต่ปตอเขาหายไปเยอะเลยถามว่าผมอยากขับไล่เครื่องบินฝ่ายเขาไหมผมก็อยากขับไล่นะ <laughs> แต่มันเสี่ยงครับมันเสี่ยงจริงๆฮะ มันเสี่ยงมาก จะลองเสี่ยงดูก็ได้แต่เราก็แบบห้าสิบห้าสิบอะ เอาชัวร์ๆเราก็ภาคพื้นดินดีกว่าครับสบายใจดี ทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือ ไม่พังว่ะโหเสียงปตอโคตรชัดเลยอะ ผมต้องรีบวนกลับมาแล้ว จริงๆผมไปเติมต่อที่ฝั่งมันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่เราไม่รู้หรอกว่าฝั่งเขาเนี่ยจะมีอะไรซุ่มซ่อนอยู่บ้างผินข้าศึกอะครับมันบินไปมันห้าสิบ ห้าสิบอยู่แล้วอะนะเราเอาชัวร์เราเล่น safe ดีกว่าครับเออเครื่องบินพังเนี่ยมันมันรอนานมากกว่าจะเกิดใหม่นะครับเดี๋ยวผมซูมหาเป้าเดิมก่อนละกัน เป็นปตอผมชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่ต้องจัดสิ่งนี้ไปแล้ว เรียบร้อยฮะเออขอวนฐานมันบ้างแล้วกันวะ แน่ใจไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเรา โอเคปะวะ ผมมาวนฐานเขา ไม่รู้ยังไงแต่มาแล้ว กระสุนเติมไวๆหน่อย ซูม ซูมเจอ เจอเชอร์แมน วนกลับฐานมาแล้วกันนะ damage ห้าสิบหก damage ไม่เต็มเต็งนี่หว่าเนี่ยถ้าเต็มเต็งมันต้องเป็นเจ็ดสิบกว่า อีกชุดหนึ่งแล้วกัน มันต้องพังแน่นอนนะเจ้าเชอร์แมน อยู่ใสแล้ว ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ปะ เมื่อกี้เลือดมันเหมือนใช่นะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ย้ำย้ำย้ำ เมื่อกี้อาจจะใกล้ไปเดี๋ยวทำองศาหน่อยดีกว่า องศาประมาณนี้ ประมาณนี้ ล็อกให้ดีเอาให้แน่ใจ ยิงกลาดไปก่อนแล้วกัน โอ้เย่ ได้มาสองเลย นี่เลยครับ น่านฟ้ามันว่างแล้วดิ <laughs> เราได้บินสบายอย่างนี้ไง เอาแล้วนะเอานะ อีกสักหน่อยละกัน จุดเดิมเป็นไงจุดเดิม เขียนแล้วการเคลื่อนไหวไม่มีเลย ซ้ายเป็นไง ซ้ายโล่ง เอ้ยโอ้โหผมพลาดได้ไงวะเนี่ยนี่ข้างข้างล่างเราข้างล่างเรา พลาดได้ไงวะ รอก่อนเพื่อนเดี๋ยววนกลับไปยิงให้ นี่เลยครับ โอ้เย่เจ็ดสิบ damage รวมๆแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโดนเครื่องยนต์ด้วย engine แทบเจ๊ง เอาให้ได้เอาให้ได้ speed เต็มที่นะพังยังวะ ไม่เห็นแล้วอ่ะ ไม่เห็นได้เลย อุ้ยสั่นสั่นสั่นปล่อยควันปล่อยควัน ข้างหน้าเป็นไง spot เจอ <laughs> ยิงไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ยังกดในตัดอยู่ scope spot นี่ทำงานช้าเกินไปแล้ว วนกลับมาก่อน เอาอีกรอบหนึ่งเกมเราเริ่มจะกระเตื้องขึ้นแล้วนะครับถือว่าดี spot ให้ได้เจอละ แตก เอานะต่อไป รถถังฝ่ายเขา หาเป้ายืนยัน เจอหนึ่ง โอ้แย่แล้ว ทำท่าตกทำท่าตกทำท่าตก ทำเชิงตกไว้ปตอออกแล้ววะ <laughs> นี่แหละคุณผู้ชมฮะอันตราย มีอยู่ทุกที่ วนกลับมาสิไอ้ปตอมันอยู่กลาง จุดนั้นมันต้องไม่รอดดิ รถถังนี่ว่า นี่ไง เรียบร้อยเย้ <laughs> ชุดเดียวคืออยู่เลย spot มีไหมภาคพื้น มุมกล้องไม่เจอเลยนะครับ speed ไป speed speed สกอร์เรา สิบเอ็ดหนึ่ง นะครับ สิบเอ็ดหนึ่ง ping ไม่เป็นปัญหานะ โอ้ว้าวเจอบางอย่างกระต่ายกระต่าย <laughs> เจอกระต่ายเจ้า rabbit งั้นเหรอ เจอกระต่ายคือด่านเนี้ยมันพื้นที่มันเปิดโล่งไงมันก็เลยมองเห็นง่ายครับง่ายง่าย ต้องใช้สายตาเพ่งนิดนึง แล้วก็บวกกับ spot ที่ดีครับ ทุกอย่างจะง่ายมาก เอาละ เอาให้พร้อมนะการเคลื่อนไหวมีอะไรไหม โหเป้าตรงหน้าเลยครับเป็นรถถัง รถถังก่อนละกัน เย้ damage ร้อยห้าสิบเลย speed ให้ว่องแล้วกลับมาใหม่ เตรียมพร้อมนะ เอ้า ผมไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นแล้วว่าการเคลื่อนไหวในภาคพื้นไม่เห็นเลยคุณผู้ชม ไม่นะ <laughs> น่าจะพลาดแล้วแหละ หรือไม่ก็โดนคนอื่นเขาจัดการไปแล้วอ่ะไม่แน่ใจว่ะ เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่ามัน assist หรือเปล่า ไม่ได้มองเลย ภาคพื้นดินมีคนวิ่ง เฮ้ยโอ้โหเกือบสอยบ้านแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าบินอย่างนี้นะจอดเลยดีกว่า เออ วินได้ปวดหัวมากเลยแต่จะว่าไปช่วงกลางเกมมานี่เครื่องบินฝ่ายเขาเราแทบไม่เห็นเลยนะไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ อ้าวมีรถนี่ โอ้โห รอบนี้เป็นกระต่ายหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจ <laughs> แต่เกมเราจะเป็นฝ่ายแพ้ในไม่ช้าเลยครับผู้ชมฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะจบเกมแล้วครับ โอเค กลับสู่ area ด้วยครับผมพลทหารจะบินไปไหนเนี่ย การ spot มีไหม ผมเจอเอ่ออะไรบางอย่างเคลื่อนไหวครับข้างล่าง นี่ฮะ ประมาณนี้ เรียบร้อย โอ้โห จรวดมันแรงนะเอา <laughs> จรวดมันแรงมากเลยนะครับ เสียงเหมือนปตอใช่ไหมน่ะ ทำมุมหน่อยทำมุมหน่อยกดหน้าลงไป กดหน้าลงไป ไม่เจอเลย ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้าเป็นไงบ้างข้างหน้าเจอรถครับเกฮาว เรียบร้อยโอ้โหเกฮาว <laughs> นิ่มๆนิ่มๆเลย สกอร์เราครับ สิบแปดหนึ่ง นะทีมเราคนน้อยครับ มีไหมจุดนี้ เจอละ โอ้ damage อย่างเจ็บเลยอะปตอยิงผมแล้วปตอยิงผมแล้ว โอ้โหปตอยิงอย่างไกลอะ ต้องบินออกจากสมรภูมิก่อน ซ่อมให้เรียบร้อยโอเคกลับมาได้ วนกลับมาทันอยู่นะ ผมต้องเอามันให้ได้ดิวะ นี่ไงเป้าเดิมเลยครับ โดนคนน่ะรถถังไม่พังอ่ะ ปล่อย smoke ปล่อย smoke ปล่อย smoke โอ้โห <laughs> โคตรอันตรายเลย <laughs> ฐานข้าศึกเลยครับมันอย่างนั้นแหละลำต่อไปของเราครับเดี๋ยว request หน่อยดีกว่า เราจะไป C ก็แล้วกัน ซูม ซูมเจอโอ้เจอของแล้วนี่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  เรียบร้อย ง้อรอบนี้เรามีเครื่องทิ้งระเบิดด้วยว่ะ ยิงทักทายเลยดีกว่า ยิงทักทาย <laughs> คือเราไม่ได้มีโอกาสไปยิงเครื่องบินฝ่ายเขาอะครับ อืม มันก็ต้องอย่างนี้แหละ จุดสีนะ ซูม ผมว่าผมเจออะไรบางอย่างว่ะ เห็นไหมครับ มันมันซุ่มอยู่น่ะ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 เรียบร้อย โธ่ไม่พ้นสายตาเสืออากาศเยอรมันหรอกไอ้หนูเอ้ยเชอร์แมนซ่อนไม่มิดเลยว่ะ ไปเถอะครับ เราอัพ spot infantry มาเนี่ย <laughs> ไม่ได้มองใครเลย โอเค วนรอบนี้ เอ้ยแต่เอาจริง ฝ่ายเราเริ่มบุกได้ดีขึ้นนะ ผมสังเกตเห็นนะครับ เอาสักหน่อยแล้วกันไอเนี่ย เย้ย โดนอะไรมาวันนี้ โอ้โห เหมือนปตอดุดุฮะ ออสวิงไววิงของเรานี่แหละ ยิงได้ดุมาก แม่นยำแม่นยำ ยิงไม่ทันเขาเลยอ่ะ โอเค squad request ดี
Vorwärts! Erobert das Ziel dort!
โอวาดาซีดา ซูม เจอแล้ว นี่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  โอเค โดนทหารราบ มันอยู่ในซอกลึกไปหน่อยครับ เรายิงยาก เมื่อกี้ผมเห็นเชอร์แมนนะ เห็นคาตาเลย ไอ้ดำๆอ่ะ คาตาเลย <laughs> แตกง่ายดายมาก นั่นมันอะไรนะ half-track นี่ว่ะ โอ้เย่ เดี๋ยวไปวนบ้านเขาบ้าง ผมว่าผมจะไม่วนเลยนะ ไปเสี่ยงภัยอ่ะ สักหน่อยแล้วกันครับ เผื่อรอดก็ได้
Erobert das verdammte Ziel!
เชิงบินข้า ศึกหนึ่งลำ ข้างบนหัวเราเลย เขาคงไม่เห็นเราหรอกมั้ง Squad request ดีนะ
Also schön, erobert das Ziel dort!
ไปไปมาๆผมกลายเป็นหัวหน้า squad ซะงั้นนะครับ อย่างงงๆ แบบงงงวย นี่ฮะ damage ร้อยยี่สิบห้า รวมโดนเครื่องด้วย smoke smoke ผมโดนแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะกลับไป ยิงตัวเดินไม่หรือเปล่านะ จะพยายาม เอาละ ซูมสิ ซูมแล้วโห ผมเห็นเยอะเลยอะไอ้นี่ป่ะ หรือไอ้นี่ ไม่แน่ใจ มันต้องมั่ว ผมจำคันไม่ได้ รายละเอียดมันคล้ายๆกันนะเชอร์แมน แต่รอบนี้ผมมั่นใจว่าผมไม่พลาด ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าผมต้องทำได้ ไอ้ลำหน้านี่แหละไอ้คันหน้านี่แหละ เอ้ยเดี๋ยวโถเอ้ยกดผิดกดในตัดอยู่นี่หว่า นี่ป่ะ ยิงไปแล้ว นั่นไงโดนขับได้เลยครับจนได้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มันงงแน่นอนว่าผมทำอะไรวะน่ะ ผมว่ามันงงอ่ะ บินหนีบินหนีไหวพอเปล่า ฝากด้วยปตอ <laughs> มันเลิกตามเลยว่ะ เมื่อกี้ผมเกือบตกกับคุณผู้ชมฮะ บ้าไปแล้ว ผมรอดได้ไงวะ <laughs> รอดได้ไงวะ ผมเจอไม่ได้เจอแมนสักคันเลยเห็นไหม ส่องอย่างดี ไม่ได้เลยเลย รถถังครับ เพื่อน spot ได้สวยมากเพื่อน นี่นี่นี่ เย้ เอาละพวก จุดดีได้ไหมเนี่ย แต้มเรา สี่หมื่นสองพัน แล้วเหรอโหแล้วผมเป็นเครื่องบินอยู่ผมจะลงไอ้ เจ บี ทู วี วัน อะไรได้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ได้นะ ก็ต้องสละสิทธิ์ไปครับ สละสิทธิ์ไปแล้วกัน ซูม ผมว่าคันนี้คันเดิม ไม่ใช่เหรอ damage เจ็ดสิบนะ ขยันขยันหน่อยพลทหาร Ringingz ยุดเอสไตออนดี ผมต้อง promote squad ใหม่ละ squad promote นายเป็นหัวหน้า squad ไปเลยเพื่อนเรายกให้ แล้วก็กด request คำสั่งให้เขา ส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป บริเวณจุด D squad request เข้า D D มีการ spot เจอคนด้วยนะครับมีแสงปืนจากต้นไม้รถถังแน่นอน ใช่ครับเข้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ารวมๆ damage แล้ว เกมไปจบเลยครับ เอาละเพื่อนดีมากเพื่อนลง วี วัน แล้วครับ วี วัน Rocket ทีนี้ก่อนจบเกมเราก็คงจะบินฟรี e-sport เลยครับไม่มีอะไรให้ทำแล้วรถถังก็ไม่ค่อยเห็นเกรฮาวด้านหน้า เออของหมด <laughs> กลอย่างเดียวตอนเนี้ยได้ใครไหมเพื่อน วี วัน squad เราต้องได้ ดุ้มดุ้มดุ้มดิ ดุ้มแล้วแต่ไม่ได้เลยเลย <laughs> มึงดุ้มอะไรของมึงเนี่ย <laughs> ดุ้มแบบงงๆ ตีวนกลับมา return มาแล้ว เจอครับนี่ไงล่ะ ย่ารอบนี้ได้เว้ย speed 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 หนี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 กันถูกยิงก่อนเกมเราจะเป็นฝ่ายแพ้ในไม่ช้าเลยครับคุณผู้ชมฮะฝ่ายเขาเริ่มยึดเราหนักมากแล้ว เริ่มแล้วสินะ ไป นั่น ไม่ใช่นี่หว่า โอ้เย่ ผมว่าผมเจอของว่ะ สี่ สามนะครับ ชนเลยแล้วกัน นั่น ไม่ได้ โถสามแล้วเพื่อนสามแต้มแล้วสองแล้ว เอือโอเค จี จี ครับจบเกมพอดีเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อว่าทีมเราจะตีตื้นมาได้ถึงศูนย์ต่อสามเจ็ดนะครับถ้ายื้อต่ออีกหน่อยไม่แน่ว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้นะ และนี่นะครับก็คือ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า จี หก ของเรานะครับไม่ธรรมดานะลำเนี้ยยิงภาคพื้นก็ได้ภาคฟ้าก็ดีแต่ด่านนี้เครื่องบินฝ่ายเขาไม่ค่อยเห็นนะต้นเกมเห็นบ่อยแต่หลังเกมกลางเกมนี่แทบไม่ค่อยได้เห็นเลยครับเออสกอร์เราเป็นไงบ้างเนี่ยสกอร์เรายี่สิบหกตายสามนะครับตามนั้นเลยโอเควันนี้ก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกม Battlefield ห้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield ห้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผมขอบคุณมากครับ